Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast สัญญาณหายนะของรัฐบาลประยุทธ์ ต้องติดตามการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่พรรคฝ่ายค้านประกาศจัดหนักจัดเต็มรัฐบาลในทุกมิติ เรื่ององค์ประชุมสภาไม่น่ามีปัญหา ถึงที่ผ่านมาจะเคยล่มไปแล้ว สิบเจ็ด ครั้ง โดย สาม ครั้งหลังสุดเกิดขึ้นในการประชุมสัปดาห์แรก และสัปดาห์ที่สองของเดือนกุมภาพันธ์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สาม วาระสำคัญ คือการอภิปรายทั่วไปของฝ่ายค้าน ที่จะซักถามข้อเท็จจริง และเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ตามเนื้อหาสาระในญัตติที่ยื่นไป ที่ว่าองค์ประชุมไม่น่ามีปัญหาก็เพราะ สสฝ่ายค้านคงไม่เสนอให้นับ เนื่องจากเป็นเจ้าของญัตติอภิปราย หากนับแล้วองค์ประชุมไม่ครบ ประธานสั่งปิดประชุม ฝ่ายค้านก็จะอดจัดหนักจัดเต็ม สสรัฐบาลก็คงไม่ทำเช่นกัน ไม่เช่นนั้นจะถูกมองว่าเล่นเกมซูเอีย เพื่อล่มสภาหนีการอภิปราย โดนทัวร์ลงแน่นอน อย่างมากก็ได้แค่ตั้งวอลลุ่มขึ้นมา ทำหน้าที่องครักษ์พิทักษ์นายก แต่ก็ต้องระวัง หากประท้วงไร้สาระมากๆ ประชาชนก็จะเห็นถึงพฤติกรรม ปัจจุบันรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กำลังยอบแยบเต็มที ไม่แปลกที่พลเอกประยุทธ์จะออกอาการหวาดระแวง กลัวจะโดนพรรคร่วมรัฐบาลแทงหลัง โดยเฉพาะกลุ่มก๊วน ยี่สิบเอ็ด สส ที่ย้ายออกจากพรรคพลังประชารัฐ ไปอยู่กับพรรคเศรษฐกิจไทย กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า จำนวน สิบแปด คน อีก สาม คนย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยของนายอนุทินชาญวีรกูล ที่ผ่านมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รับประกันกับพลเอกประยุทธ์ว่า สสกลุ่มธรรมนัสจะยังอยู่กับฝ่ายรัฐบาลแน่นอน แต่สัปดาห์ก่อน การที่พรรคเศรษฐกิจไทยโหวตสวนมติพรรครัฐบาล กรณีร่างกฎหมายสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกล ก็น่าจะเป็นการส่งสัญญาณไกลๆไปถึงพลเอกประยุทธ์ ว่าหายนะกำลังมาเยือน ถึงนายอนุทินจะควักโพยออกมายืนยันกับพลเอกประยุทธ์ ว่าสามารถรวบรวมสสรัฐบาลได้มากถึง สองร้อยหกสิบ คน แต่ข่าวไม่ได้แจ้งว่ารวม สิบแปด เสียงก๊วนธรรมนัสด้วยหรือไม่ อีกอย่างก็คือ เห็นท่าทางร้อยเอกธรรมนัสทักทายกับนายอนุทินในสภาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าโพย สองร้อยหกสิบ สส จะจริงหรือลวง เพื่อให้บางคนตายใจ ก่อนหายนะของจริงจะมาเยือนในสภาสมัยหน้า เดือนพฤษภาคม อย่างที่หลายคนคาดการเอาไว้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตาม หรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ